สวัสดีครับ อดิศักดิ์นิวมาแล้วครับ สสเต้ มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโม และยังกล่าวว่าเห็นท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการเร่งรัดไปยังหน่วยงาน ดี เอส ไอ เกี่ยวกับคดีของน้องแตงโม ให้รับเป็นคดีพิเศษ เราไปรับฟังบางช่วงบางตอนในการให้สัมภาษณ์ของสสเต้กันนะครับ
ถ้าพฤติกรรมดีพี่ก็ไม่เอาเรื่อง ถ้าพฤติกรรมไม่ดีพี่ก็เอาเรื่อง ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตำรวจอะพี่ไม่เอาเรื่อง
ค่ะ
แล้วที่ทนายกฤษณะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุอะครับ
อุบัติเหตุอะไรเอ่ย
ที่เอ่อแกเรือเรือเรือมาชน
ก่อนหน้านี้
อ่ะอันนี้มันข้อสันนิษฐาน ข้อสันนิษฐานเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จถูกป่ะ
แล้วทนายกฤษณะไปไหนแล้วพี่ไม่ค่อยมีบทบาทเลยเดี๋ยวนี้
เออทนายกฤษณะตอนนี้ต้องรอเคลียร์กับพี่อัจฉริยะก่อน ถ้าเคลียร์กันได้ก็คง
อ๋อ
แต่พี่มอบหมายแล้วนะ
อืม
ให้ไปตรวจสอบเอ่อไปตรวจสอบคอยดูคำพูดคำสัมภาษณ์ของทนายแต่ละคน ว่ามีพฤติกรรมที่ดีขึ้นยังตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่อะไร
อ๋อ
วันอาทิตย์อ่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อ่านั่นแหละ ถ้ามีพฤติกรรมดีเราก็จะลืมเรื่องเก่า
อ๋อ
อ่าเราจะลืมเรื่องมัญญาทนายความ เราจะลืมเรื่องคดีหมิ่นประมาทเราจะลืมทุกคดี
ค่ะ
แล้วเราจะลืมลืมเรื่องคดีที่คุณเคยทำไว้ในอดีตด้วย
ค่ะ
อ่า
อืม
ให้โอกาสไงก็พวกกันหมดอะ
เมื่อกี้ในการทำพิธีพี่เต้ขึ้นไปด้วยไหมคะ
ใช่ใช่
ได้บอกอะไรน้องหรือบอกลาน้องอะไรยังไงไหมคะ
ก็บอกให้ก็แตะโกศแล้วก็เห็นกระดูกใช่ป่ะก็บอกให้ ให้ให้น้องไปอยู่สวรรค์แล้วทางนี้พี่พี่เคลียร์ให้
อืม
อืม พี่เคลียร์ให้
อืม
พี่เคลียร์ให้ ก็ คือก็พวกกันหมดอะนะเพียงแต่ว่าอยากให้มุ่งเรื่องคดีมากกว่า
อืม
เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะคิดจะเคลียร์กับพี่เนี่ย มีห้าพันล้านแล้วค่อยคุยกัน
อ๋อ
เก๋าจัด
โอเค <laughs>
เก๋า
พี่เต้ขออีกคำถามหนึ่ง
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
คู่กรณีบอกถามว่าบอกว่าถ้ามีคลิปหรือมีรูปหรือมีอะไรทำไมไม่รีบเปิดกันออกมา
พี่เต้ค่ะ
เปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บมันไปกระทบกับอีกคนหนึ่งมันจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทกับพรบคอมพิวเตอร์
ให้
ถูกป่ะ
เขาหลอกล่อเราว่างั้นเถอะ
ก็นะใช่ใช่หนึ่งหนึ่งเราจะจากโจทก์จะกลายเป็นจำเลย ถูกป่ะ
พูดง่ายๆว่าหลักฐานพวกนี้มีพร้อมเปิดแน่แต่เปิดในศาล
เปิดในศาลดีกว่าเราให้ศาลอนุญาตว่าสามารถให้สื่อมวลชนถ่ายทอดสดได้
อ่า อ่า
ในการพิจารณาคดี
อืม
ในการสืบพยานเนี่ย
ครับ
ไปถ่ายเลย
พยานหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้มันเพียงพอที่จะบ่งบอกว่าเป็นฆาตกรรมได้มากน้อยแค่ไหนพี่เต้
ก็ ก็พอสมควรนะ พอสมควรแล้วก็ทราบมาว่าเห็นท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเร่งรัดไปที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้รับเป็นคดีพิเศษ ก็ต้องขอบคุณท่านนายกด้วย
ค่ะ
อ่าก็ต้องขอบคุณท่านนายก
สรุปสรุปกี่เปอร์เซ็นต์พี่เต้ที่ที่ท่านนายกจะให้เป็นคดี
ก็ก็ตอนนี้เร่งแล้วไงเพราะว่าคุณแม่คุณแม่เขาไม่ได้เชื่อเป็นเป็นเป็นอุบัติเหตุแล้วไง เพราะฉะนั้นมันก็เข้าเงื่อนไขอยู่แล้ว
อืม อืม
เข้าเงื่อนไขอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวคุณคุณแม่ก็จะต้องไปที่กรรมาธิการของคุณหมอพรทิพย์
ค่ะ
ครับ
เพื่อส่งพยานหลักฐานจุดหนึ่งไปตรวจสอบ
อ๋อ
ดี เอ็น เอ ที่นิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ